แล้วจริงๆแล้วผมร่วงกรรมพันธุ์เนี่ยมันรักษาได้ไหมคะคืออยากรู้ว่าปกติแล้วผมแบบไหนที่เขาเรียกว่าผมร่วงจากกรรมพันธุ์นะคะ
วิธีสังเกตง่ายๆเลยก็คือในผู้ชายเนี่ยแนวเส้นผมตรงหน้าผากเนี่ยจะเริ่มเว้าเข้าไปคล้ายๆรูปตัว M แล้วตรงกลางศีรษะผมก็จะเริ่มบางลงเรื่อยๆ ส่วนในผู้หญิงเนี่ยผมจะเริ่มบางลงจากตรงกลางศีรษะ
ตอนนี้เริ่มระแวงแล้วแล้วผมร่วงกรรมพันธุ์จริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรอะคะ
ผมร่วงจากกรรมพันธุ์เนี่ยเกิดจากฮอร์โมนที่ชื่อว่าไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนหรือว่าเรียกสั้นๆว่า DHT มีต้นกำเนิดมาจากฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ตัว DHT เนี่ยมันจะไปจับกับตัวรับที่อยู่ตรงรูขุมขนตรงเส้นผมของเรา มันจะทำให้รากผมฝ่อแล้วผมเราก็จะขาดหลุดร่วง และนอกจากนี้มันจะทำให้เส้นผมที่อยู่ในระยะการเจริญเติบโตเนี่ยมันสั้นลง ก็คือโดยปกติแล้วผมของเรามันจะมีวงจร 3 ระยะ ก็คือระยะแรกผมกำลังเจริญเติบโตก็คือผมจะยาวขึ้นเรื่อยๆ ระยะที่ 2 ก็คือเป็นระยะที่หยุดพักก็คือเส้นผมหยุดยาวละส่วนระยะที่ 3 ก็คือเป็นเส้นผมหลุดร่วง การที่เรามีระยะที่เส้นผมกำลังเจริญเติบโตเนี้ยน้อยลง มันจะทำให้เส้นผมที่งอกขึ้นมันใหม่อ่ะสั้นลง แล้วก็บางลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
คือแต่ละคนอาจจะมี DHT มาไม่เท่ากันถูกไหมคะ
ใช่ กรรมพันธุ์ของเราเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าเทสโทสเตอโรนจะถูกเปลี่ยนไปเป็น DHT มากน้อยแค่ไหน แล้ว DHT เนี่ยมันจะไปจับกับตัวรับได้มากน้อยแค่ไหน
อ๋อเข้าใจแล้วคือถ้าเกิดว่าเรายิ่งมีฮอร์โมน DHT เยอะแล้วไปจับกับตัวรับได้เยอะผมมันก็จะยิ่งร่วงเยอะมากขึ้น
ถูกต้อง
แล้วจริงๆแล้วผมร่วงกรรมพันธุ์เนี่ยมันรักษาได้ไหมคะ
รักษาได้ค่ะ แต่ว่าการรักษามันก็จะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละคน ถ้าเกิดว่าไม่มีรากผมแล้วแบบหัวล้านมาเลย เราก็อาจจะต้องไปใช้วิธีปลูกผม แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังมีรากผมอยู่ ก็อาจจะใช้เป็นวิธีฉีดพลาสมากระตุ้นรากผมด้วยแสง กินยาทายา หรือว่าอาจจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม หรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มันช่วยลดระดับ DHT ได้ พอไปลดระดับ DHT ได้ มันก็จะไปทำให้ผมขาดหลุดร่วงน้อยลง และเส้นผมก็จะแข็งแรงขึ้น ซึ่งวิธีนี้ก็อาจจะสามารถใช้ได้กับคนที่แบบมีผมร่วงแบบเบื้องต้นระยะแรกๆเนาะ มันอาจจะเป็นวิธีที่เห็นผลช้าหน่อย แต่ว่าสะดวกปลอดภัย แล้วก็มีโอกาสเกิดผลข้างเคียงได้น้อย
คือที่ฟังตอนนี้เหมือนว่าทานอาหารเสริมน่าจะง่ายสุดแล้วงั้นขอ guideline นิดนึงว่าแบบควรทานสารสกัดอะไรดี
ก็แนะนำเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของซิงค์หรือว่าอาจจะมีซอยโปรตีนก็ได้ค่ะ